สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันหลังจากที่นักเรียนได้ทำข้อสอบกลางภาคไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 13 นะครับนะ เราเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องที่คุณครูจะแนะนำในสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมนะครับนะ เรื่องแรกก็คือมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่งนะครับนะ ซึ่งนักเรียนจะต้องหาให้เจอว่าเส้นใดเป็นเส้นตัดขวางนะครับนะ เส้นตัดขวางนักเรียนดูในรูปภาพนะครับ เส้นตัดขวางเป็นเส้นที่ตัดเส้นตรงสองเส้นขึ้นไปอยู่บนระนาบเดียวกัน เส้นตัดขวางเนี่ยเป็นเส้นที่มันไปตัดเพื่อนนั่นเอง ไปตัดเพื่อนน่ะสองเส้น ไปตัดสองเส้น อาจจะมี3เส้น4เส้นก็แล้วแต่ไปขวางเพื่อนเขาอยู่เนี่ยนั่นแหละเส้นนั้นแหละเราเรียกว่าเส้นตัดขวาง หาให้เจอนะครับว่ารูปนั้นน่ะเส้นไหนนะที่มันไปตัดขวางเพื่อนอยู่นะครับนะ เหมือน รูปแรกเนี่ย เหมือนรูปเนี่ยที่คุณครูวงเนี่ย รูปนี้หนูดู เส้นไหนเป็นเส้นตัดขวาง เนี่ย เส้นตัดขวางมันจะเป็นเส้นที่ไปตัดเพื่อน2เส้นหรือ3เส้นก็ได้หรือ4เส้นก็ได้ตั้งแต่2เส้นขึ้นไปซึ่งเส้นตัดขวางอันนี้ก็คือเจ้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยหนูเห็นไหมมันไปตัดเพื่อนมันไปขวางเพื่อนอยู่ เราจึงเรียกส่วนของเส้นตรงโทษเส้นตรง ST เนี่ยว่าเส้นตัดขวางเป็นเส้นตัดขวางเนี่ยทีเนี้ยมีเจ้าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยหนูเห็นไหมครับหนูเห็นเส้นสีน้ำเงินไหมเนี่ยไปตัดขวางเพื่อนอยู่ไอ้เจ้าสองเส้นเนี่ยมันตั้งของมันอยู่ดีๆมีเส้นหนึ่งไปตัดขวางเพื่อนอยู่นี่แหละเราเรียกว่าเส้นตัดขวางต่อไปในรูปที่สองรูปนี้ครับ ในรูปที่สองรูปนี้หนูดูซิเส้นไหนเป็นเส้นตัดขวางเส้นไหนเป็นเส้นที่ไปตัดเพื่อน เส้นส่วนของเส้นตรงขอโทษเส้นตรง ST นั่นเองเนี่ยไปตัดเพื่อนอีกแล้วนี่แหละคือเส้นตัดขวางที่นักเรียนจะต้องรู้จักเจ้าเส้นสีฟ้านี่แหละเป็นเส้นตัดขวางนะครับนะ ต่อไป ดูต่อ อ้าว คราวนี้เราก็มาดูต่อเลย มีตัวอย่างมาให้ดู รูปแรกครับรูปเนี้ย เขาบอกว่ามี รังสี MN เนี่ยรังสี MN เนี่ยสีแดงเนี่ยนะครับไปตัด2เส้นเลยไปตัดทั้งเส้นตรง GH เส้นตรง EF เนี่ยไปตัดเห็นไหมครับว่าเส้นสีแดงเนี่ยเห็นไหมในหน้าจอเนี่ยเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่ไปตัดเพื่อนทั้ง2เส้นเลยแสดงว่าเส้นนี้แหละเป็นเส้นตัดขวางเส้นสีแดงนะครับรังสี MN เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางนั่นเองต่อไปรูปที่2นี้ครับนักเรียนสังเกตดูซิเส้นไหนเป็นเส้นตัดขวาง เส้นสีแดงนั่นเองไปตัดเพื่อนสองเส้นเลยเห็นไหมเส้นตรงจอฉอเนี่ยไปตัดรังสีกขอและไปตัดรังสีของอเราจึงเรียกเส้นตรงจอฉอนี้ว่าเส้นตัดขวางนี่เรียกว่าเส้นตัดขวางต่อไปรูปที่3หนูสังเกตดูซิว่ามีเส้นตรง KL เส้นตรง MN เส้นตรง OP เนี่ยสามเส้นเนี้ยถูกเส้น หนึ่งเส้นตัดขวางเพื่อนอยู่ไปตัดเพื่อนก็คือ ส่วนของเส้นตรง QU เนี่ย เป็นเส้นตัดขวางเพราะว่าไปตัดสามเส้นเนี่ยเห็นไหมครับนี่ไปตัดเพื่อนสามเส้นเนี่ยไปขวางคนอื่นอยู่ไปตัดขวางคนอื่นอยู่เนี่ยนี่แหละเส้นส่วนของเส้นตรง QL ก็เลยเป็นเส้นตัดขวางต่อไป รูปที่4ครับเส้นใดเป็นเส้นตัดขวางเส้นตรง RV เป็นเส้นตัดขวางเพราะไปตัดส่วนของเส้นตรง AX ส่วนของเส้นตรง BY และส่วนของเส้นตรง CZ นะครับนะเจ้าส่วนของเจ้าเส้นตรง RV เนี่ยไปตัด3เส้นนี้จึงเป็นเส้นตัดขวางนั่นเองนะครับนะ คราวนี้เราไปดูตัวอย่างกันบ้าง มี เมื่อรู้จักเส้นตัดขวางแล้วคราวนี้เรามาดูต่อเมื่อมีเส้นตัดขวางก็จะเกิดเป็นมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางเรามารู้จักมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางกันกว่าเอาหลักง่ายๆเลยหนูหาเส้นตัดขวางให้เจอเมื่อไหร่ที่หนูหาเส้นตัดขวางเจอเสร็จปุ๊บเราก็หามุมที่มันอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคือพอแบ่งปุ๊บ จะอยู่ข้างเดียวกันเส้นตัดขวางจะถูกเส้นตัดขวางเนี่ยจะแบ่งมุมออกมาเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มซ้ายหรือกลุ่มขวาหรือกลุ่มบนกับกลุ่มล่างก็แล้วแต่รูปนั้นเหมือนอย่างเช่นรูปนี้ครับเหมือนอย่างเช่นรูปนี้นักเรียนดูรูปนี้สิครับ นี่ QR เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางตัดกันโชะเนี่ยตัดตรงเนี้ยตัดโชะเลย ตัดโชะเลยโอ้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  ใหม่ใหม่ นี่ตัดเส้นนี้เป็นเส้นตัดขวางตัดโชะ เกิดมุมอยู่ทั้งหมด2กลุ่มด้วยกันคือกลุ่มที่อยู่ด้านบนกับกลุ่มที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับมันแบ่งซีกเลยเหมือนเอาเส้น เชือกเนี่ยไปขึงไว้ว่านี่ห้ามผ่านนะแล้วก็จะอยู่มันจะมีมุมอยู่ฝั่งหนึ่งนี่ มันจะมีมุมอยู่ซึ่งมุมเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนี้ กับมุมที่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับมีอยู่ทั้งสองมุมแบ่งเป็นสองส่วนเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคุณครูจะเรียกว่ามุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางตอนนี้แบ่งออกมาเป็นสองข้างแล้วแล้วมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง กลุ่มแรกก็คือมุม 8 มุม 5 มุม 4 และมุม 2 นะครับนะ มุม 8 มุม 5 มุม 4แล้วก็มุม 1 แล้วก็มุม 1 เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มีมุมอะไรบ้างล่ะ มีมุม 8 มีมุม 5 มีมุม 4 และก็มีมุม 1 ที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเห็นไหมครับ อันบนเนี่ย นี่คือ 4 มุมนี้อยู่ข้างเดียวกันแล้ว แล้วก็อีก 4 มุมก็จะอยู่อีกข้างหนึ่งก็คือมุม 7 มุม 6 มุม 3 และก็มุม 2 จะอยู่อีกข้างหนึ่งของเส้นตัดขวาง เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วหนูหาเส้นตัดขวางให้เจอ แล้วเมื่อไหร่ที่เจอเส้นตัดขวางแล้วนั้น ให้หนูแยกกลุ่มของมุมว่ามันอยู่ในกลุ่มของเส้นตัดขวางฝั่งไหนกันแน่นะครับนะ อันนี้มาดูกันต่อ มีตัวอย่างให้ ตัวอย่างอันแรกเลย หนูดูรูปหนึ่งครับ เส้นไหนคือเส้นตัดขวาง หาเส้นตัดขวางให้เจอก่อน เส้นไหนคือเส้นตัดขวาง เส้นตัดขวางคือเส้นตรง EF นั่นเอง นี่เส้นนี้คือเส้นตัดขวาง ปุ๊บใช่ไหมพอตัดเสร็จปุ๊บจะมี มุมอยู่ทั้งหมด2ฝั่งด้วยกันนะครับนะ อยู่ฝั่งด้านบนกับอยู่ฝั่งด้านล่างใช่ไหมคราวนี้เรามาแยกกลุ่มเลย มุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางกลุ่มที่1กลุ่มที่1ก็คือมุม1มุม2มุม5มุม6มุม1มุม2มุม5และก็มุม6อยู่ฝั่งเดียวกันเห็นไหมครับ มุมนี้จะมีมุม1มุม2มุม5แล้วก็มุม6อยู่ฝั่งเดียวอยู่ฝั่งข้างบน เพราะว่าเส้นนี้ ถูกตัดขวางแล้วขึงไว้แล้วขึงเชือกไว้ด้านบนเป็นมุมอยู่กลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งด้านล่างก็จะมีมุม3มุม4มุม7และก็มุม8นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบอีกฝั่งหนึ่งก็คือเจ้ามุม3มุม4มุม7และก็มุม8เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอีกกลุ่มหนึ่งมันแบ่งได้2กลุ่มนั่นเองนะครับนะมันแบ่งได้2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือมีมุม1มุม2มุม5และมุม6ส่วนกลุ่มที่2ก็จะมีมุม3มุม4มุม7และมุม8เป็นมุมที่อยู่ ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางต่อไปรูปที่2แล้วครับหาเส้นตัดขวางให้เจอเส้นตัดขวางอยู่เส้นไหนเส้นตัดขวางของข้อนี้ก็คือเส้นตรง KL นั่นเองเส้นตรง KL นั่นเองเมื่อนักเรียนทราบเส้นตัดขวางแล้วเราก็สามารถที่จะแบ่งมุมออกมาเป็น2กลุ่มได้กลุ่มแรก ฝั่งซ้ายก็จะมีมุม1 มุม 4 มุม 5 และก็มุม 8 นั่นเอง กลุ่มนี้มีอยู่ 4 มุมนะครับ มีมุม 1 มุม 4 มุม 5 และก็มุม 8 นะครับ ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางด้านขวาก็จะมีมุม 2 มุม 3 มุม 6 และก็มุม 7 นั่นเอง มุม 2 มุม 3 มุม 6 และก็มุม 7 เป็นมุมที่อยู่บนเส้นบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นักเรียนจะต้องหาเส้นตัดขวางให้เจอ และเมื่อไหร่ที่นักเรียนหาเส้นตัดขวางเจอแล้วนั้น นักเรียนก็จะสามารถแบ่งมุมออกเป็น 2 กลุ่มได้ ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางได้เลยนะครับต่อไปไปดู ต่อ ตัวอย่างที่ 3 รูปที่ 3 เส้นใดคือเส้นตัดขวางหาให้เจอก่อน เส้นตัดขวางคือเส้นไหนที่มันไปขวางกันอยู่ เส้นตัดขวางก็คือส่วนของเส้นตรง UV นั่นเอง เส้นนี้เป็นเส้นตัดขวาง เมื่อตัดเสร็จปุ๊บ เราจะแบ่งมุมออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือมุม 1 นี่ ตัวอักษรจะเขียนมุมตรงนี้ละ มุม 2 มุม 3 มุม 4 โอ้ เรียงเลย ได้แล้วกลุ่มแรกครับ มุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 ต่อไป อีกกลุ่มหนึ่งก็คือมุม 5 มุม 6 มุม 7 และก็มุม 8 นั่นเองได้แล้วทั้งหมด 2 กลุ่มด้วยกันนะครับมาสรุปด้านล่าง กลุ่มแรกก็คือมุม 1 มุม 2 มุม 3 และมุม 4 ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือมุม 5 มุม 6 มุม 7 และก็มุม 8 นั่นเองนะครับ ได้มาเป็น 2 กลุ่มเรียบร้อย ต่อไปข้อสุดท้าย รูปที่ 4 ครับ หนูหาเส้นตัดขวางให้เจอเร็ว เส้นตัดขวางคือเส้นไหน เส้นตัดขวางคือส่วนของเส้นตรง ST นั่นเอง พอแบ่ง ออก พอได้เส้นตัดขวางเสร็จปุ๊บจะถูกแบ่ง กลุ่มของมุมออกมาเป็น 2 กลุ่มนะครับนะ กลุ่มแรกก็คือจะมีมุม 1 มุม 3 มุม 5 แล้วก็มุม 7 นั่นเอง มุม 1 มุม 3 มุม 5 และก็มุม 7เราก็จะได้แล้วครับว่ามีมุม 1 มุม 3 มุม 5 และก็มุม 7 นั่นเองอยู่ในกลุ่มแรก ต่อไปอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีมุม 2 มุม 4 มุม 6 และก็มุม 8 นั่นเอง มุม 2 มุม 4 มุม 6 และมุม 8 เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางแบ่งออกมาเป็น 2 ฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นะในชั้นป .5 วันนี้เราเรียนกันในส่วนของเส้นตัดขวาง รู้จักเส้นตัดขวางแล้ว และก็รู้จักมุมที่เกิด จากเส้นตัดขวาง และเป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับ แบ่งออกมาเป็น2กลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนเมื่อเข้าใจโจทย์แล้วเมื่อเรียนแล้วก็เอาแบบฝึกหัดไปทำนะครับนะแบบฝึกหัดทำลงไปใน ข้อสอบได้เลยนะครับ ลงไปในแบบฝึกหัดได้เลย และนำมาส่งคุณครูตามวันเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะครับ สัปดาห์นี้สวัสดีครับ